เนี่ยนะครับ มาดูนะครับว่า ดอกมันเป็นอย่างนี้นะครับ เวลามันบานแล้วนะ ปกติมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้อีกนั่นแหละนะครับ อันนี้มันก็ยังมีแปลกๆนะครับ เจอน้ำฝน แต่ถ้าที่จริงอ่ะมันจะสวยกว่านี้นะครับนะ มันจะสวยกว่านี้อยู่นะครับนะแต่มันเจอน้ำฝนมันอะไรเนาะ นี่นะครับ ผมนี่ รากแก้วนะครับ ผมต้นนี้แหละนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ผม สนใจก็ทักมานะครับ ผมราคาเท่าไหร่นะวันนั้นผมบอก 3,500 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ 3,500 บาทรวมส่งนะครับ รากแก้วอย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆนะครับ นี่ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ มาดูแดงอุดมทรัพย์ตัวนี้นะครับ รากสวยนะครับ ตัวนี้รากสวยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูแดงอุดมทรัพย์ตัวนี้โอ้โหนะครับ เป็น ย้อยมาเป็นพวงเลยนะครับนี่ผมก็ตัดกิ่งไป อันนี้บางส่วนแล้วนะครับนี่ตัดกิ่งนะครับ ไปเขาเรียกว่าเป็นนั่งแท่นนะครับ บางส่วนนะครับ ผมนะ ตอนนี้ก็ ชวนชมนะครับ ไม่มีดอกนะครับ ไม่มีดอกแล้วก็ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปลงอะไรมากมายนะครับ ก็เลยพามาดูเฉยๆนี่แหละนะครับนะ
ว่าช่วยกัน
เดี๋ยว
ไปรับกลับบ้าน้
ถามันมีดอกเมื่อไหร่
ไป
เดี๋ยวก็จะได้จำหน่ายเมื่อนั้นนะครับว่ากิเลนผมนะครับ
ใช้ก่อน เลี้ยงที่
ใบร่วงหมดแล้วนะครับแต่ว่าดูดอกนี่
เลี้ยงน้องเลี้ยง
กำลังมาอีกแล้วนะครับ
ขยายเอาช่วยกัน
อันนี้ระลอกหนึ่งนะครับ นี่
นะครับบนโต๊ะเรียบร้อยนะครับ
ดอกสวยงามเลย นะครับนี่
เอาถาดมา
สวยไหมนะครับสวยนะครับ ผมนี่
เอาถาดมาเก็บ
กิเลนเดี๋ยวคอยดูเวลาออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ สวยงามนะครับตอนนี้มีหนึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ นี่ เอา นะครับ ผมเดี๋ยวเวลาดูดอกเต็มต้นนะสวยงามเลยนะครับ กิเลนต้นนี้นะครับ
ยกไป แต่
<coughs>
ไปตรงไหนก่อน
ฝั่งนู้นก็ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับฝั่งนู้นไม่มีแล้ว
ตรงนี้เพื่อน
เพราะว่า
เนี่ย
ดอกเห็นไหมต้นระฆังทองผมก็ดอกเริ่มเกลี้ยงแล้วนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีของอาจารย์เดี๋ยวรีวิวของอาจารย์ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้
ดูแลช่วยกัน
ที่จริงอ่ะ ท่านใส่ดินแน่นเกินไปนะครับ ผมว่านะว่าผมคุยดูนะครับ เวลาปลูกท่านผู้ชมนะ อย่าลืมนะครับ ผม
มา
ทุกคนเลยนะครับ
ที่ไม่ได้เว้น
อย่าแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่า เนี่ยการปลูกที่แน่นเกินไป แล้วก็รากต้นไม้นะครับ เวลาเราตกแต่งใหม่ ๆนะครับ มันยัง ไม่มีรากฝอยที่จะกินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมการเลี้ยงแรก ๆนะครับ อย่าไปใส่วัตถุเยอะเกินไป ไม่ต้องไปใส่เผื่ออนาคตนะครับ เดี๋ยวเราต้องล่อรากให้เขาออกมาก่อนนะครับ ล่อรากอาจจะปลูกกับดินทราย หรือว่าปลูกกับขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ ล่อรากเขาออก ให้รากเส้นเล็กๆเขาออกมาก่อนนะครับ เวลารากเส้นเล็กๆเขาออกมานะครับ ผม เขาเริ่มหากินได้ เขาจะกินมะพร้าวนั่นแหละเขาจะกินดูดน้ำเอาไปเลี้ยงลำต้นเขาก่อนนะครับนะแล้วรากเขา ใหญ่พอรากเขามีรากฝอยแล้วนะครับ ผมเราก็ค่อย หาวัสดุเติมลงไปนะครับแล้วค่อยปลูกว่าใส่วัสดุไอ้ที่มัน เขาเรียกว่ามีกรดเยอะมี ความเป็นด่างความเป็นกรดสูงเนี่ยนะครับเราค่อยใส่ลงไปนะครับนะอันนี้หลวงพ่อก็อัดเต็มอัตราเลยเนาะนะครับ มาถึงผมก็เอ้ยว่ามันทำท่าจะเน่านะหลวงพ่อนะครับแกลบดำนี่ก็เป็นด่างสูงนะครับนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เหลือมันก็เสียแค่ต้นเดียวนะครับเท่าที่เห็นนะ นอกนั้นก็นี่ไม่เสียนะครับผมนะ นอกนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีดอกท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะจำหน่ายก็มีแค่ต้นเดียวนั่นแหละนะครับพาท่านผู้ชมมาดูเฉยเนาะ มาทักทายกันด้วยนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ทักทายกันหลายวันนี้ฝั่งนี้ต้องรอยอดนะครับท่านผู้ชมนี่ ต้องรอยอดให้เขาแตกขึ้นมาใหญ่เท่านิ้วก้อยนะครับผมถึงจะนั่งได้นะครับ ถ้าอย่างนี้ผมก็นั่งไม่ได้นะเดี๋ยว ต้องหลวงพ่อก็คืออัปเดตให้หลวงพ่อดูนั่นแหละนะครับเดี๋ยวให้ยอดเขาโตก่อนนะครับยอดเขาโตมาสักนิดนึงนะครับ
มาเข้าพระพุทธ
นะตอนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องรอเนี่ยเห็นไหม กลัวมันจะเน่าด้วยนะ เนี่ย
เสสังมังคลายาจา
ผมก็ว่าเอ๊ะมันจะเน่าหรือเปล่าเนาะวะ
มิ
นี่ นะครับ
เสสังมังคลายา
แต่มันก็แห้งแล้วนะครับปลอดภัยนะถ้ายอดมันแตกงี้นะครับผม โอเคนะครับ
เอาไว้ ตรงไหนก็ได้
<coughs> นี่
วางไว้
นะครับ
อย่าไปทิ้งนะ
นี่ ก็ต้องรอก่อนนะครับรอให้มันยาวก่อนเนาะนะครับแล้วค่อยนั่งแท่นใหม่นะครับ เอา นะครับก็มาทักทายกันก่อนนะครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมนี่ไม่มียังไม่มีต้นไม้จำหน่ายนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ